ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำนะเข้าดำเนินงานนะฮะอ่าเซตระยะ เพื่อฝังชุดวาล์วก๊อกผสมลงอ่างล้างหน้านะฮะโอเคคำว่าก๊อกผสมลงอ่างล้างหน้าคืออะไรคือแบบนี้อ่ามันจะเป็นก๊อกแบบฝังนะครับคำว่าก๊อกแบบฝังก็คือทุกอย่างเนี่ยจะถูกซ่อนไว้ในผนังนะสิ่งที่มันจะโผล่ก็โผล่มาแค่ไอตัวเบ้าสำหรับเปิดปิดแล้วก็ไอตัว spout ก๊อกก็คือปากก๊อกที่จะเอามาลงที่อ่างล้างหน้านะสิ่งสำคัญนะสำหรับงานฝังวาล์วคืออะไร ระยะและตำแหน่งนะฮะจะต้องได้ในระยะที่ที่เหมาะสม แล้วก็ตำแหน่งที่ที่พอดีและสวยงามนะก็คือเราเซตไว้ให้ตัว spout ก๊อกหรือปากก๊อกเนี่ยตรงกับ center กลางของอ่างล้างหน้าก็คือ center ท่อน้ำทิ้งนะฮะเสร็จปุ๊บสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือ เราจะต้องนะฮะ ฝังชุดวาล์วเนี่ยให้มันอยู่ในระยะที่ตัวผลิตภัณฑ์กำหนดคือระยะมิล กับ max นะฮะเบ้าตัวนี้จะต้องนะฮะถูกฝังไว้ในผนังนะฮะแล้วก็หลังจาก finish กระเบื้องหรือว่าจบกระเบื้องแล้วอ่ะมันจะต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างมิลกับ max นะฮะเนี่ยหลังจบกระเบื้องแบบเนี้ย นะฮะ อ่า เราจะต้องสกัดผนังเพื่อที่จะให้เบ้าวาล์วเนี่ยมันฝังไว้ในผนัง แล้วก็หลังจากจบกระเบื้องให้ระยะมันอยู่ที่มิลกับ max นะฮะอย่าน้อยกว่ามิลอย่ามากกว่า max ถ้าน้อยกว่ามิลนะฮะเบ้าพวกนี้มันก็จะโผล่เห็นทองเหลืองนะฮะถ้ามันมากกว่า max ก็คือเบ้ามันจะหลุดออกไปเกิน มันก็จะใส่ตัวนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องให้มันอยู่กึ่งกลางระหว่างมิลกับ max นะครับ ครับหลังจากที่เราเซตตำแหน่ง แล้วก็เซตระยะความสูงได้แล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะถอดเบ้าตัวนี้ออกมานะแล้วก็ทำการกรีดผนังนะฮะให้มันลึกนะฮะเพื่อที่จะเอาวาล์วตัวนี้ฝังไว้ไว้ในผนังนะฮะแล้วก็เซตระยะมิลกับ max ก็คือฝังเบ้าไปให้จบ finish กระเบื้องแล้วเนี่ย ให้มันอยู่กลางมิล max แบบนี้นะอย่าให้มันอยู่แบบนี้ อันนี้ต่ำกว่ามิลนะฮะอันนี้อยู่มากกว่า max นะเวลาใส่ประกอบตัวฝาเปิดปิดมันก็จะใส่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องจบกระเบื้องให้มันอยู่ในมิลกับ max นะฮะนี่คือ ที่มันจะเข้าไปอยู่ในผนังก็คือจุดฝั่งนี้นะฮะประมาณไม่เกินห้าเซนนะฮะเราจะเจาะผนังเข้าไปประมาณห้าเซนแล้วก็กรีดแนวท่อ อันนี้เป็นท่อน้ำร้อนกรีดมาจำเข้ากับฝั่งน้ำร้อนคือฝั่งนี้ แล้วอันนี้น้ำเย็นกรีดหักออกมา จำเข้าฝั่งนี้ก็คือท่อน้ำเย็นนะสำคัญคือต้องใส่ให้ถูกช่องนะฮะมันจะมีตัวหนังสือบอกนี่ H H ก็คือ hot C C ก็คือ cool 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 water cold water นั่นแหละ ไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไง แต่รู้แค่ว่า H กับ C น้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ โอเค เดี๋ยวจะดูมาดูว่าผ่าไปแล้วฝังไปแล้วจะเป็นแบบไหนยังไง เดี๋ยวดูกันครับ โอเคนะฮะ หลังจากที่เราเซตตำแหน่งได้แล้วนะฮะ แล้วก็ขีดเส้นเพื่อที่จะ ลากแนวท่อน้ำร้อนน้ำเย็นมาจำเข้ากับชุดเบ้าวาล์วเรียบร้อยนะฮะขั้นตอนต่อไปนะฮะเราก็จะทำการต่อท่อน้ำร้อนน้ำเย็นเข้ากับเบ้าวาล์วนะ อย่าลืมนะฮะมีตัวหนังสือบอก H กับ C น้ำร้อนน้ำเย็นนะฮะ ก็พยายามต่อให้ถูกฝั่งนะเดี๋ยวไม่งั้นมันจะสลับกันนะครับพอได้แบบนี้เสร็จต่อไปก็ ทำการเอาตัวนี้ใส่เข้าไปเห็นไหมฮะจะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะเบ้าทุกอย่างถูกฝังไว้ในผนังนะฮะเราก็จะต่อท่อน้ำร้อนน้ำเย็นเข้ากับตัวเบ้าวาล์วตัวนี้เป็นเกลียว เกลียวในนะฮะเราก็จะใช้เป็นเกลียว G หรือว่าเกลียวนอกครึ่งนิ้วต่อเป็น พี พี อาร์ นะลักษณะนี้เสร็จเราก็ต้องเซตระยะให้มัน อยู่ในตำแหน่งที่เรา mark ที่เรากำหนดไว้นะก็คือ สูงขึ้นมาประมาณ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เซนนะแล้วก็ spout ก๊อกจะต้องอยู่ตรงกลางสะดืออ่างก็คือตรงกลางท่อน้ำทิ้งแบบนี้นะ ขั้นตอนนี้มีความสำคัญนะครับ สำคัญแบบไหนสำคัญยังไง สำคัญแบบคือนะฮะ เราเวลาเราฝังไอ้ตัวเนี้ยเราจะต้องเซตให้มันได้ในตำแหน่งที่พอดีกับ อ่า spout ก๊อกที่มันออกนะฮะแล้วก็ระดับน้ำจะต้องได้นะฮะอันนี้สำคัญนะฮะคำว่าระดับน้ำจะต้องได้ก็คือ ไอ้ตัววาล์วตัวเนี้ย มันจะต้องตรงอยู่ในระดับน้ำไม่เอียงซ้ายเอียงขวาแบบนี้นะฮะแล้วก็ไม่หงายหน้าแบบนี้ไม่หงายหลังแบบนี้นะจะต้องอยู่ในระดับ ที่มันได้ระดับน้ำนะอันนี้สำคัญนะเพราะว่าถ้าเราทำซ้ายเอียงซ้ายเอียงขวาเวลาเราประกอบชุดหน้ากากประกอบชุดก๊อกชุดมือบิดมือเปิดปิดเนี่ย ปัญหาที่เราจะเจอคือมันจะเอียงนะมันจะไม่สวยงามเพราะฉะนั้น สำคัญสุดคือเซตระยะให้ได้ตั้งแต่ตอนที่เราฝังไว้นะฮะเซตระดับให้ได้ไม่หงายหน้าแบบนี้ไม่หงายหลังแบบนี้ไม่เอียงซ้ายแบบนี้นะต้องอยู่ตรงๆแบบนี้นะฮะและก็ ฝังเข้าไปเนี่ย นะฮะเห็นมิลกับแม็กไหมฮะเนี่ยอันนี้เราดีหน่อยเรามีระดับกระเบื้องและเรารู้ว่ามันจะออกจากผนังมาเท่าไหร่อันนี้ออกมาประมาณเซนครึ่งเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะต้องวัดให้มันได้ว่าหลังจากจบกระเบื้องแล้วเนี่ย เซนครึ่งอยู่ตรงไหนถ้ามันอยู่ อยู่ไกลไปแล้วก็ดึงกลับมาแบบนี้ถ้ามันอยู่ใกล้ไปเราก็ดันกลับไปแบบนี้ต้องให้กระเบื้องจบอยู่กึ่งกลางมิลกับแม็กตัวนี้อย่างที่บอกอย่าน้อยกว่ามิลแบบนี้อย่ามากกว่าแม็กจนหลุดเข้าไปข้างในแบบนี้ต้องให้อยู่กึ่งกลางนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับฝังวาล์วต้องอาศัยความเข้าใจนะในการดำเนินงานก๊อกฝังพวกนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไม่มีความเข้าใจใน ตัวสินค้าเนี่ยปัญหาที่จะเจอคือฝังผิดระยะผิดตำแหน่งผิด เอาง่ายคือฝังผิดระยะนั่นแหละก็ต้องรื้อกระเบื้องทำใหม่ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นต้อง ทำตามคู่มือนะครับโอเคจบแบบสวยงามเคสนี้ขอบคุณครับอย่าน้อยกว่ามิลอย่ามากกว่าแม็กขอบคุณครับ โอเคหลังจากที่เราต่อน้ำร้อนน้ำเย็นเข้าวาล์วเรียบร้อยนะแล้วก็ทำการฝังเรียบร้อยแล้วก็เซตระดับน้ำเรียบร้อยแล้วนะอย่างที่บอกสำคัญคือระดับ มันจะต้องอยู่ในระดับระนาบเดียวกันไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะแล้วก็แนวตรงจะต้องไม่หงายหน้า จะต้องไม่คว่ำหน้าหงายหลังนะจะต้องได้ระดับน้ำเป๊ะๆหรือว่าอย่างน้อยนะให้มาอยู่ในกรอบของ ระดับน้ำนะฮะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะฮะหลังจากที่เราเซตตำแหน่งอะไรเสร็จเนี่ยเราจะต้องอัดปูนไว้ด้วยนะฮะเพื่อที่จะล็อกไม่ให้มีการเคลื่อนนะฮะเพื่ออะไรเพื่อป้องกันอนาคต ช่างกระเบื้องเข้านะฮะช่างกระเบื้องเข้าหน้างานเขาจะได้ไม่มาโดนตำแหน่งที่เราเซตไว้หลังจากที่เราได้ระดับน้ำทุกอย่างก็อัดปูนปิดไม่ให้มันเคลื่อนไว้นะก็อันนี้ก็เรียบร้อยนะเดี๋ยวรอกระเบื้องจบก็ติดตั้งก็เรียบร้อยนะครับ สวยงามครับก๊อกผสมแบบฝังลงอ่างล้างหน้า